สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะพามาชมปืนยิงปลาทรงกำคอไม้ขี้เหล็กนะครับตัวนี้ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเป็นราง เค วัน นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็จะเป็นไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับตัวนี้มีระบบช่วยล็อกนะครับล็อกง่ายนะครับเนี่ยครับ ผลักลูกดอกเข้ามาชนนะครับแล้วก็กดตรงนี้นะครับ safe นะครับ นี่ครับ เป็น safe นกมีระบบสปริงภายในนะครับการ safe หล่นนะครับเวลาเราชันปืนขึ้นนะครับ safe จะไม่ตกนะครับระบบไกรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ ใช้ไปยาวๆนะครับ สิบถึงยี่สิบ ปีมีปัญหาตอนไหนก็ส่งกลับมาเปลี่ยนได้ตอนนั้นนะครับผมกล้ารับประกันให้ยาวๆเลยนะครับ ระบบไกผมออกแบบมาแน่นหนาแข็งแรงไม่สึกหรอง่ายนะครับ มีปัญหาตอนไหนก็ส่งกลับมาเปลี่ยนได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นงานไม้ขี้เหล็กนะครับ เนื้อสวยๆนะครับไม้ขี้เหล็กเนี่ยครับ มีติดกระพี้บ้างนะครับเพราะว่าไม้ขี้เหล็กมันก็หาท่อนใหญ่ๆมันยากนะครับหาที่ไม่ติดกระพี้เลยไม่มีนะครับ น้อยมากนะครับ นะครับ ก็จะออกเนื้อดำๆลายสวยๆแบบนี้นะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมีท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อยปอนด์นะครับมียางหนึ่งชุดนะครับลูกดอกหนึ่งลูก นะครับปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ตามนี้เลยนะครับ ติดต่อสั่งซื้อสินค้ามาได้สองช่องทางนี้นะครับ งานไม้ขี้เหล็กนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นอ่า ตัวนี้เป็นงานสีดำนะครับตัวนี้เป็นดำเงานะครับตัวนี้ตัวราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ งานไม้ป่าทำสีดำนะครับถ้าดำเงาก็จะราคาอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับแล้วก็จะมีดำด้านอีกนะครับ ดำด้านตัวนั้นจัดโปรอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับตัวนั้น จะเป็นสีดำด้านนะครับสีดำแบบนี้แหละครับแต่ว่ามันจะไม่เงาแบบนี้นะครับมันจะเป็นดำด้านนะครับ ตัวนั้นเป็นอยู่ในราคาโปร หนึ่งพันห้าร้อย นะครับส่วนตัวนี้ดำเงาตัวนี้ราคาอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหมือนเดิมนะครับ ความแตกต่างก็คือสีนะครับการทำสีมันทำง่ายกว่ากันนะครับ ถ้าถ้าเป็นตัวเงาเนี่ยก็ทำสมมุติว่าวันหนึ่งได้ห้าตัวนะครับ ถ้าเป็นดำด้านก็จะได้สิบตัวนะครับมันจะทำง่ายกว่ากันนะครับ การทำสีนะครับ หลักๆคือตัวนี้นะครับเป็นงานไม้ขี้เหล็กนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูการทดสอบความแม่นยำของเจ้าตัวไม้ขี้เหล็กกันครับไปดูนะครับ สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาทดสอบความแม่นยำตัวงานไม้ขี้เหล็กนะครับใส่ชุดราง เค วัน นะครับนี่ครับชุดราง เค วัน เชือกก็จะอยู่ในรูข้างล่างนะครับลูกดอกจะวิ่งล่องข้างบนนะครับตัวนี้ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นปีกค้างคาวสแตนเลสนะครับไกกล่อง Easy Lock สแตนเลสนะครับมีระบบ safe นกนะครับ safe มีสปริงภายในนะครับระบบไกรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ มาดูการทดสอบกันครับความแม่นยำของอตัวงานไม้ขี้เหล็ก หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมจะยิงใส่ตรงตูดกระป๋องนะครับ เป็นกระป๋องน้ำอัดลมนะครับเดี๋ยวผมจะเล็งใส่ตรงตูดนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับระยะสักประมาณสิบกว่าเมตรครับก้าวยาวๆนะครับเดี๋ยวลองนับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เก้านะครับ พอเก้ายาวๆก็ประมาณเมตร เมตร เมตร เมตรหน่อยๆนะครับ มาดูนะครับ ตูดกระป๋องตรงนั้นนะครับ ตูดกระป๋องอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงปลายนิ้วนะครับ นี่ครับ โดนนะครับ ไปดูกัน นี่ครับ เข้ากลางๆตูดเลยนะครับนี่ครับ ผมเล็งใส่กลางๆเนี่ยครับ ความแม่นยำของอ่า ตัวงานไม้ขี้เหล็กนะครับ ชุดราง เค วัน นะครับ ตัวนี้ ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท จะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ตัวนี้นะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับ งานไม้ขี้เหล็กครับ